ฉันก็เคยล้มลงที่ตรงเธอล้มไรแค่ที่ไม่ได้ใช้ก็แค่ไม่ยอมแพ้แค่จุดล้มลงแค่บังเอิญล้มไปแต่ไม่เคยหวั่นไหวลุกขึ้นสู้ต่อไปอย่างน้อยฉันก็ได้เรียนรู้ถึงวันที่อ่อนแอแพ้นั้นไม่ใช่ข้อแม้ฉันยังคงต้องก้าวไปชีวิตนั้นมันเป็นแบบไหนฉันต้องเลือกต้องเดินก้าวเอง มันอยู่ที่ใจ อยู่ที่การเรียนรู้ต้องสู้ไป สะดุดกี่ครั้งก็พร้อมลุกขึ้นมา Yeah ตราบใดพรุ่งนี้ไม่ฟ้าให้เริ่มใหม่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Slow Life Rider EP ที่ 68 Part ที่ 4 แล้วครับ กับการเดินทางต่อของวันที่ 14 ตุลาคม 2022 ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอนเพื่อมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านรักไทยกันแล้วนะครับ ก็จะมีช่วงหนึ่งนะครับที่จะเป็นทางขึ้นเขาค่อนข้างคดเคี้ยวนะครับ แล้วก็วันนี้มีฝนตกเราก็ต้องขี่กันแบบระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
ระวังด้วยนะครับ ทางไม่ค่อยดี ทางไม่ค่อยดีนะโค้งหักขึ้นอีกแล้วนะ มีรถสวนลงมาด้วยมอเตอร์ไซค์ ระวังหลุมด้วย ลงไปแล้ว <laughs> บวกหนึ่งบวกหนึ่ง ระวังด้วย ซ้ายเป็นตะไคร่ แล้วทางก็ดูแน่ลื่นลื่นเนาะพี่กรณ์ <laughs> รถสวนรถสวน <laughs> ไอ้รถแต่ไม่มีอาการตั้งแต่ใจไม่อยู่ดีแล้วเนี่ย ลงเนินนะครับ เบาด้วย ลงเนินทางโค้ง เบาเลย เบาเลย ค่อยๆมาเด้อทางแคบ เข้าหมู่บ้านแล้ว ใช้ความเร็วไม่สูงนะครับเขตชุมชน มีเด็กด้วยโบกมือให้เด็กด้วย ระวังรถชาวบ้านด้วยเพราะอะไรไม่รู้ใส่ข้างหลัง เพราะอะไรว่ามีด ระวังด้วยรถชาวบ้านมีมีด ระวังนะรถชาวบ้านมีมีด ลงเนินด้วย เนี่ยถ้าฟังอู่พรุ่งนี้แวะเข้าตรงนี้ซ้ายมือ เมื่อก่อนผมเคยมาตรงนี้แหละ ถึงแล้ว ทำสำเร็จแล้ว โอเค ผมมาร์คที่พักไว้เดี๋ยวให้นำไปที่พักเลย เดี๋ยว รอนะครับ รถเยอะคนเยอะ ระวังด้วยมีรถสวนออกมาด้วย ระวังระวัง ระวังหมาด้วย มาทางข้างล่างนะ นงนุชรีสอร์ทใช่ไหมพ่อใหญ่ นงนุชรีสอร์ทนะ แล้วจะจอดตรงไหนเนี่ย ถึงนงนุชแล้วแต่ไม่มีที่จอด
ใจฉัน ได้สัมผัสกับ
ตรงนี้ครับลงก่อนก็ได้เดี๋ยวผมหาที่จอด เดี๋ยวผมจอดนี่ก่อน ไปเบิร์ดไป พี่กรณ์ระวังนะ โอ้โหไม่ถอยเลยพี่กรณ์ <laughs> โอ้โหพี่กรณ์ขยับหน้าหน่อย <laughs> ผมมาสบายพี่เนี่ยผมคนเดียว พี่กรณ์เข้าไปเลย ได้เดี๋ยวก็ปลดกล่องก็ได้ พี่จอดให้เสร็จก่อนเลย ได้เอาขาตั้งลงเลยพี่กรณ์อ่ะ เดี๋ยวพี่กรณ์จะลงยากไหมล่ะ <laughs> เอาไปถ่ายรูปตอนเช้าเลยเหรอพี่ เย็นนี้ไม่น่าจะแล้วมั้งเย็นนี้เดินเล่น ตัดสายนะ โอเคครับตอนนี้ทีมของเราก็ออกไป เดินชมบรรยากาศนะครับที่บ้านรักไทย เดี๋ยวก็ หาอะไรกินด้วยนะครับ
อวดหน่อยอวดอวดอวด
เดี๋ยวขอโฟกัสด้วยนะครับโอ้โห บรรยากาศดีมาก
ยอด
<laughs>
เย็นด้วยค่ะอากาศเย็น
อากาศเย็นสบายครับตอนนี้ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับ
อะไร
บรรยากาศนะครับ กับสมาชิกตอนนี้ ชึบ ไงครับ บรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เย็นมาก
<laughs>
เย็นกำลังดีเลย
ถ้าหนาวกว่านี้ครับ
หนาวนี่ไม่ได้
ไม่ดี ข้างหลังครับ ไปไหนครับเนี่ยพี่กรณ์
ไปหาอะไรกินครับ
กินอะไรดีครับตั้งใจจะกินอะไรครับวันนี้
เออไม่รู้
ข้างหลัง คู่หูดูโอคู่ใหม่นะครับ เฮียฮอกับป๋าเบิร์ด
ครับตอนนี้อยู่เมืองจีนครับเมืองจีน ครับผมอยู่ทัวเสาครับ เอาละครับเอาเลยครับพี่ไปดูนะครับ ขาหมูหมั่นโถวอร่อยมากครับ
น่เดี๋ยววันนี้ต้องลอง
ฮะ
ต้องลองใช่ไหมครับขาหมูหมั่นโถ
ต้องลองดูครับผม
โอเคครับ
ตามผมได้เลยครับ YouTube เฮียฮอแซ่เฮงครับ
ขายช่องตัวเองด้วย โอเคครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ตอนนี้เฮียฮอจะพาชิมนะครับ
ครับผมพาไปกินอาหารจีนครับ
อาหารถ้าเชิญชั้น2ใช่ไหมครับ
อร่อยครับ ขอเชี่ยขอเชี่ย
<laughs> ตอนนี้ก็มานั่งกินโต๊ะจีนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาอาหารจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้สมาชิกก็ได้เป็นชาหอมหมื่นลี้นะครับ
เอาวุธเอาแล้วถ่าย เอาถ่ายวิดีโอละ
เดี๋ยวดิใจเย็นดิ
เนี่ย
เอาอย่า
เออ
หอมมาก
ลุกแล้ว
หอมหมื่นลี้โทรหาที่บ้านนี่ได้กินแล้ว
แล้วเอาดมดมดม
ดมดมดมมันใหญ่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 
อ่าดม
ดมมันยาว
เออนั่นแหละ
เออ
เอาได้ฮ่าฮ่า ได้กินอยู่นะ ได้เลยเอาเข้ากินไปเลย
เอาไหม อืม โอ้เผ็ดเหมือนกันนะเผ็ดเหมือนกันนะเผ็ด เผ็ด
กินแบบจีนให้ดูหน่อยดีครับ
ครับผม
ขอกินแบบจีนนะครับ
จากตัวเถาครับ
สาวสาว
นะครับ ตักกลับขึ้นมาใส่ข้าว ใส่ปากกันอ๋อแล้วตักอย่างนี้นะครับ สุดยอดครับ very good <laughs> ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับผม
จะเรียกว่าอิ่มดีไหมเพราะว่า ซื้อมากันอีกเต็มเลย
คนนี้คนละหน่อย
เรียกได้ว่าเมื่อกี้กินเอาประสบการณ์ใช่ไหมครับพี่มิวตอนนี้กินเอาอะไรฮะเอาอิ่ม
เอาอิ่มเอาล้างปาก
โอเคครับตอนนี้ก็สมาชิกของเราก็กำลังเดินกลับที่พักกันนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับตอนนี้
กินตะเกียบนะ
<laughs> มีหม้อไฟด้วยนะ <laughs> ก็บรรยากาศก็เย็นสบายนะครับยังไม่ได้หนาวอะไรนะครับ ถือว่าอากาศดีเลยนะครับหลังฝนตกในตอนนี้ เดี๋ยวเราก็คงเดินเข้าที่พักแล้วก็ กินขนมนั่งคุยกันแล้วก็
ตอนนี้คือฮ้อนอยู่
เดี๋ยวเราควรจะ พักผ่อนกันนะครับคืนนี้ สำหรับบรรยากาศเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศยามเช้ากันอีกทีนะครับในวันพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ก็คงจะบรรยากาศคงจะมีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวลาท่านผู้ชมก่อนเฮียคืนนี้เดี๋ยวเราไปนอนกันก่อน
ครับครับ
โอเคครับ
ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ
พรุ่งนี้เจอกันนะครับ สวัสดียามเช้าครับพี่เบิร์ต
นี่ครับ
เป็นไงบ้างครับอากาศเช้านี้
เย็นครับสดชื่น
ไม่ได้หนาวเนอะเย็นสบาย นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับโดยรอบ ตอนนี้แสงก็เริ่มมาแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณกี่โมงครับ
6:11 น.
อ๋อถึง6 โมงครับฟ้าเริ่มสว่างแล้ว เป็นไงครับพี่มิวอากาศเช้าในวันนี้
เย็นสบายอยู่
เย็นสบายไม่หนาวเนาะ <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศโดยรอบให้ชมนะครับ
เอาละครับสวัสดีครับช่องคนดัง ดังไฟ
ไปสัมภาษณ์เป็น
<laughs>
เจอพลัง GSX ตอนนี้เราก็ให้พี่กุ้งนะครับแยกร่างมาช่วยเราถ่ายรูปนะครับ และก็ยังให้พี่เบิร์ดแยกร่างเป็น2คนมาช่วยเราถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งนะครับ
ปกติตื่นกันแต่เช้า ตื่น
ไงครับพี่กุ้งบรรยากาศเช้าวันนี้
กำลังดีครับกำลังเย็นสบาย
ไม่ได้หนาวนะพี่
ไม่ได้หนาวแต่ถ้ามีลมมาหนาว
<laughs> อันนี้ลมนิ่งเลย
ใช่
นะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ เช้าของบ้านรักไทยนะครับ มีพระมาบิณฑบาตก็ แวะทำบุญกัน
ก็เช้านี้นะครับเหล่าสมาชิกของเราฝ่าย biker ก็ เหนื่อยกับการเดินทางนะครับ ก็ เที่ยวชมวิวแล้วก็เดินเล่นกันแถวๆที่พักนะครับ แล้วก็ปล่อยให้สองสาวพี่ไนท์กับพี่กิฟต์นะครับ ออกมา ท่องเที่ยวรอบหมู่บ้านเพื่อถ่ายภาพบรรยากาศให้เราชมนะครับ ซึ่งก็มีภาพพวกเรานะครับอยู่บนที่พักนะครับกำลังนั่งรับประทานข้าวเช้ากันอยู่ตรงนู้นนะครับ บรรยากาศยามเช้านะครับกับอุณหภูมิ 22-24 องศานะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวออกมาเดินเล่นเที่ยวชมในหมู่บ้านกันเพียบเลยนะครับที่บ้านรักไทย ก็จะมีจุดขายของฝากนะครับอยู่มากมายเลยครับแถวนี้ ยังไงถ้าใครมีโอกาสได้มาเที่ยวแม่ฮ่องสอนอย่าลืมแวะมาเที่ยวที่บ้านรักไทยกันนะครับ
ขึ้นสุดนู่นเลย
นี่ก็เป็นอาหารเช้าของพวกเราในวันนี้นะครับ ก็จะมีข้าวผัดข้าวต้มนะครับ เราเลือกกินเป็นข้าวผัดใช่ไหมพี่เบิร์ต
ใช่ครับนามี
ผัก
ยำผักดอง
ยำผักกาดดองนะครับ ผลไม้ก็มีแตงโม
มะเต้า
มีน้ำชาให้ด้วยนะครับ
ครับ
ตอนเช้าเราก็ชงโอวัลตินกันมากินใช่ไหม <laughs> แล้วก็มีภาพ
ใช่ครับ เมื่อวานได้กินกาแฟไหมที่โรงแรม
บรรยากาศนะครับ
ฮะ ที่โรงแรมได้กินกาแฟไหม กาแฟที่โรงแรมอ่ะ
เมื่อวานใช่ไหม
เออ
ไม่ได้กิน
เอาลงไปยังไงล่ะ <laughs> วนทางไหน ทางนี้ โอเค ชะลอชะลอหักลง ระวังรถมาด้วยนะครับ มันหักขึ้นต่อ เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง มีคนจอดอยู่นะ เราจะ จอดหลังเขา <laughs> มีหมาอยู่ <laughs> ทำไมหรือหน้าเขาดี หน้าเขาไหม ระวังด้วยนะ ระวังสไลด์ด้วยให้คนซ้อนลงหน่อยก็ได้ลงก่อนก็ได้เสียว <laughs> เดี๋ยวผม มา พอไหม เข้าได้ไหมหมดไหม หมดไหมคนท้าย ดูขวาด้วยนะ จอดได้หมดยัง แล้วเฮียจะแทรกได้ไหม ถ้าแทรกไม่ได้จะได้ขยับไปหน้าอีก โอเคจอดเลยนะ ระวังเอียงขวานะ
ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมกันในคลิปนี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้ว part หน้าเราจะเดินทางกันยังไงต่ออย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
ยังรถจะไม่ออก นี่โบกมือให้ด้วย
คนดังอ่ะ
ขอถ่ายรูปกับคนดังหน่อย
ขวานมานี่ลูกให้ตรงนี้แหละ
ไม่หักพี่ไม่หัก เรียงกระดานเลย เรียงหน้ากระดานเลย